ศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับชมรมจักรยานจังหวัดจันทบุรี เตรียมจัดกิจกรรมโครงการ ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพดี ด้วยกิจกรรมรณรงค์วันปลอดรถลดโลกร้อน Car Free Day 2013 ที่จะมีกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2556 นี้ค่ะ ช่วงสายวันนี้ที่ศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี ทางศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมกับทางชมรมจักรยานจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีนายรัง ณยะเนตร ประธานชมรมจักรยานจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้จัดโครงการกิจกรรม ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพดี ด้วยกิจกรรมรณรงค์วันปลอดรถลดโลกร้อน Car Free Day 2013 โดยมีวัตถุประสงค์การจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีของประชาชน ในจังหวัดจันทบุรีและใกล้เคียง ร่วมรณรงค์การใช้จักรยาน ลดโลกร้อน ประหยัดพลังงาน รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดจันทบุรี ได้ใช้เวลาว่างในการเล่นกีฬา เพื่อห่างไกลยาเสพติด โดยการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน ซึ่งเป็นการสร้างเสริมสุขภาพที่ดี เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ด้วยเน้นเส้นทางการปั่นจักรยานภายในจังหวัดจันทบุรี และเป็นการส่งเสริมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการพัฒนาทักษะการขี่จักรยานประเภทต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นการประชาสัมพันธ์รูปแบบของการออกกำลังกาย ให้เป็นทางเลือกของประชาชนอีกด้วยสำหรับกำหนดการจัดโครงการกิจกรรมในครั้งนี้ จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2556 โดยเปิดรับสมัครลงทะเบียนนักปั่นจักรยานจากอำเภอต่างๆ โดยเขียนชื่อและที่อยู่ และรับคูปองเพื่อรับเสื้อกิจกรรม Car Free Day 2013 ซึ่งมีอยู่จำนวน 400 ตัวสำหรับ 400 ท่านแรกอีกด้วย ทั้งนี้จึงอยากฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีทุกท่านที่สนใจ อยากเข้าร่วมโครงการกิจกรรมในครั้งนี้ สามารถเดินทางมาสมัครและลงทะเบียน ได้ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ในช่วงเช้าเวลา 6 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนี้ โดยทุกท่านสามารถนำรถจักรยานของท่านเข้าร่วมโครงการได้ทุกชนิดค่ะ
ครับในกิจกรรมรณรงค์ลดโลกร้อนในวันที่ 22 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรีนะครับไม่ว่าท่านจะมีจักรยานใดๆก็ตามนะครับท่านสามารถที่จะนำมาร่วมปั่นจักรยานรณรงค์แล้วก็ทางผู้จัดกิจกรรมก็จะ มีเสื้อนะครับเสื้อเป็นที่ระลึกในการปั่นจักรยาน โครงการในวันนั้นครับ เวลาลงทะเบียนเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาครับ 6 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ แล้วก็กิจกรรมพิธีเปิดนั้นจะโดย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับท่านได้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดครับก็จะประมาณ 8:09 น.ครับนอกจากการ ปั่นจักรยานแล้วก็จะมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งได้ จัดเจ้าหน้าที่มาตรวจสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเช้านะครับก็จะตรวจเลือดนะครับพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมปั่นจักรยานตรวจหาค่าน้ำตาลเบาหวานนะครับซึ่งประชาชนทุกท่านที่จะมาร่วมปั่นจักรยานก็ อดอาหารในช่วงเช้านะครับอดอาหารในช่วงเช้าแล้วก็จะได้ตรวจเลือดได้นะครับแล้วก็ในที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ หน่วยงานที่สนับสนุนอีกอันหนึ่งก็คือสมาคม จักรยานเพื่อสุขภาพไทยนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุน เสื้อนะครับให้กับการจัดของแต่ละจังหวัดนะครับ